I'm feeling high.
วันนี้ มาฟังทนายกฤษณ์ครับกับ เปิดคำพิพากษาคดีอนาจารที่ศาลยกฟ้องครับ คดีนี้ ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาแล้ว เลขที่ สองห้าสามสองทับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คดีนี้เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาที่พนักงานอัยการ จังหวัดลพบุรีเป็นโจทก์ฟ้องจำเลยข้อหาอนาจาร ครับ โจทก์ บรรยายฟ้องว่า เมื่อวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด เวลากลางคืนหลังเที่ยงจำเลยกระทำอนาจารเด็กหญิงนอ ผู้เสียหายอายุสิบปีเศษ เกิดเมื่อวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบซึ่งเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยจำเลยใช้มือล้วงเข้าไปใน กางเกงของผู้เสียหายแล้วลูบคลำอวัยวะเพศของผู้เสียหายจากนั้นดึงมือของจากดึงมือผู้เสียหายไปจับอวัยวะเพศ ของจำเลยโดย ผู้เสียหายไม่ยินยอมเหตุเกิดที่ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดเก้า จำเลยให้การปฏิเสธระหว่างพิจารณา ผู้เสีย ผู้เสียหายโดยนางสาวพอพาน มารดาผู้แทนโดยชอบธรรมยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าเสีย เสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียง สามแสน บาทพร้อมดอกเบี้ย อัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีนับแต่วันกระทำความผิด เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ จำเลยให้การในคดีส่วนแพ่งว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องและผู้ร้องไม่มีพยานหลักฐานมาแสดงว่าเสียหายอย่างไรขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิจารณาแล้วพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองเจ็ดเก้า วรรคแรกเดิม จำคุกหกเดือน ทางนำสืบของจำเลยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา ลดโทษ ให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด หนึ่งในสามคงจำคุก สี่เดือนกับให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ร้องเป็นเงิน สองหมื่น บาท พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเสร็จ ค่าฤชาธรรมเนียม ในส่วนคดีแพ่งให้เป็นพับ จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษายืนค่าฤชาธรรมเนียมในส่วนคดีแพ่ง ในชั้นอุทธรณ์เป็นพับ จำเลยฎีกาโดยผู้พิพากษา ซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นอนุญาตให้ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริง ศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุม ปรึกษาประชุมปรึกษาแล้วข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่ได้โต้เถียงกัน ในชั้นฎีการับฟังเป็นยุติว่า ผู้เสียหายเป็นบุตรของนางสาวพอพาน กับนายขอไข่ สามีเก่า ผู้เสียหายเกิดวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขณะเกิดเหตุ อายุ สิบ ปีเศษ ปกติผู้เสียหายจะพักอยู่กับยายที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยา แต่ขณะเกิดเหตุเป็นช่วงปิดเทอม ผู้เสียหายกลับ มาอยู่กับมารดาและนาย ทอทง สามีใหม่ ของมารดาที่แฟลตโรงพยาบาล มะเร็งลพบุรี โดยจำเลย และนาง สอสลา ภริยาของจำเลย พักอาศัยอยู่ที่แฟลตดังกล่าวด้วย โดยนอนอยู่ในห้องเดียวกัน รวมทั้งหมดห้าคน มารดาผู้เสียหาย กับนาย ทอทง นอนบนเตียง นาง สอสลาจำเลยและผู้เสียหายนอนที่ฟูกด้านล่าง โดยจำเลยนอนติดกับผู้เสียหายตามแผนที่สังเขป แสดงสถานที่เกิดเหตุ เอกสารหมายจห้า ผู้เสียหายเรียกจำเลยว่าน้า คดี มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่า จำเลยกระทำความผิดตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งหรือไม่ โดยจำเลยอ้างในฎีกาว่า ขณะเกิดเหตุ มีบุคคลที่นอนอยู่ ในห้องเดียวกันกับผู้เสียหายและจำเลยอีกหลายคน แต่ได้เบิกความจากแต่ได้ความจากคำเบิกความของผู้เสียหายว่า ขณะเกิดเหตุผู้เสียหายไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลใด จึงเป็นเรื่องผิดปกติหากจำเลยกระทำอนาจารผู้เสียหายจริง ไม่มีเหตุอันใดที่ผู้เสียหายจะนิ่งจะนอนนิ่งๆโดยไม่ส่งเสียงร้องออกมา คำเบิกความของผู้เสียหายจึงมีพิรุธไม่น่าเชื่อถือ น่าเชื่อว่าผู้เสียหายให้การและเบิกความเพราะถูกบงการหรือชักจูงจากบุคคลอื่น ส่วนคำเบิกความ พยานโจทก์ปากนางสาว พอพานมารดาผู้เสียหายมีพิรุธไม่น่าเชื่อถือ เช่นเดียวกัน เพราะได้ความจากคำเบิกความของนางสาวพอพานว่า นางสาวพอพานทราบจากผู้เสียหายว่า จำเลยกระทำอนาจารผู้เสียหายช่วงวันลอยกระทง เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีแก่จำเลยวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเวลาหลังจากทราบเรื่องจากผู้เสียหายประมาณหนึ่งเดือน โดยปกติวิสัยผู้เป็นมารดาเมื่อทราบว่าบุตรของตนถูกกระทำอนาจารต้องรีบไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนโดยทันที เพื่อจะได้นำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ แต่นางสาวพอพานไม่ดำเนินการเช่นนั้น กลับรอให้พบจำเลยเพื่อพูดคุยสอบถามก่อน จึงเป็นพิรุธไม่น่าเชื่อถือ พยานหลักฐานโจทก์ไม่อาจรับฟังลงโทษจำเลยได้นั้น เห็นว่า แม้โจทก์มีผู้เสียหายเป็นประจักษ์พยานเบิกความว่า ในวันเวลาเกิดเหตุตามฟ้อง หลังจากผู้เสียหายเลิกเล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วกำลังเข้านอน จำเลยซึ่งนอนอยู่ข้างๆและใช้ผ้าห่มผืนเดียวกับ ผู้เสียหายเอื้อมมือมาสัมผัสอวัยวะเพศของผู้เสียหายนอกกางเกงแล้วล้วงมือเข้าไปในกางเกงพยายามที่จะใช้นิ้วล้วงเข้าไปในอวัยวะเพศของผู้เสียหาย แต่ผู้เสียหายขัดขืน จากนั้นจำเลยจึงจับมือผู้เสียหายไปจับอวัยวะเพศของจำเลย ผู้เสียหายสะบัดมือออกแล้วนอน หันหลังให้จำเลย ซึ่งสอดคล้องกับคำให้การชั้นสอบสวนของผู้เสียหายตามบันทึกคำให้การของพยานเอกสาร หมายลเก้าก็ตาม แต่เมื่อพิจารณาจากวิดิทัศน์บันทึกการสอบสวนคำให้การผู้เสียหายในชั้นสอบสวนตามวัตถุพยานหมายวจหนึ่งแล้วจะเห็นได้ว่า ในการถามปากคำผู้เสียหายในชั้นสอบสวนดังกล่าว ซึ่งระบุว่ากระทำในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั้นมีนางสาวพอพานมารดาผู้เสียหายร่วมนั่งฟังการถามปากคำและดูการให้ถ้อยคำของผู้เสียหายอย่างใกล้ชิด โดยมีการถามคำถาม ผู้เสียหายให้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุตามเอกสารที่ได้จัดเตรียมมา ในขณะนั้นเป็นเวลาภายหลังจากที่นางสาวพอพานได้ให้การต่อพนักงานสอบสวน ถึงเหตุการณ์ที่ได้รับคำบอกเล่าจากผู้เสียหายไว้ก่อนแล้วเป็นเวลาประมาณสองเดือน ตามบันทึกคำให้การเอกสารหมายจอแปด ซึ่งมีการระบุถึงพฤติการเกี่ยวกับการกระทำความผิดของจำเลยไว้ในทำนองเดียวกับ คำให้การของผู้เสียหาย ซึ่งให้การต่อพนักงานสอบสวนในภายหลัง ซึ่งทำให้มีข้อน่าสงสัยว่า ผู้เสียหายได้ให้การชั้นสอบสวนและเบิกความต่อศาล ไปตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นโดยปราศจากการชักจูงหรือชี้นำจากผู้ใดหรือไม่ ยังได้ความจากคำเบิกความของผู้เสียหายว่า ขณะเกิดเหตุ ที่ผู้เสียหายอ้างว่าจำเลยได้กระทำอนาจารผู้เสียหาย ผู้เสียหายไม่ได้ส่ง เสียงหรือร้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลใดๆทั้งทั้งที่ขณะนั้นยังมีมารดาผู้เสียหายนายทอทงนางสอสาลานอนอยู่ในห้องเดียวกันกับผู้เสียหาย และ จำเลยซึ่งอยู่ในวิสัยที่ผู้เสียหาย อ่าไม่ใช่ครับขออภัย ซึ่ง ซึ่งอยู่ในวิสัยที่ผู้เสียหายจะร้องขอความช่วยเหลือได้ แต่ผู้เสียหายหาได้กระทำเช่นนั้นไม่ ส่วนที่ผู้เสียหายอ้างว่าขณะนั้นรู้สึกตกใจ แต่ไม่กล้าส่งเสียงหรือบอกใครเนื่องจากกลัวจำเลยจะทำร้าย จึงไม่ได้ความ จากผู้เสียหายว่าจำเลยได้กระทำการข่มขู่ผู้เสียหายอย่างใดจนทำให้เกิดความกลัว เช่นนั้น ทั้งต่อมาภายหลังเกิดเหตุแล้ว ผู้เสียหายก็ไม่ได้บอกเรื่องราวดังกล่าวให้กับ ให้บุคคลอื่นทราบจนกระทั่งล่วงเลยถึง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเวลาหลังเกิดเหตุกว่าเจ็ดเดือน จึงแจ้งให้นางสาวพอพานทราบ โดยไม่ปรากฏ มีการ ข่มขู่บังคับผู้เสียหายไม่ให้นำเรื่องดังกล่าว ไปแจ้งบอกบุคคลอื่นแต่อย่างใด นอกจากนี้ ยังได้ความจากคำเบิกความของนางสาวพอพานว่า ก่อนเกิดเหตุระหว่างวันที่ เก้าถึงหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสาวพอพาน ได้ชวนผู้เสียหาย ไปที่จังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับ นาง พอพา นางสาวพอพานและนายทอทงแต่ผู้เสียหายไม่ได้ไปด้วยคงอยู่ที่แฟลตร่วมกับจำเลยและนางสอสลาภริยาจำเลย ซึ่งจำเลยมีเจตนา ซึ่งหากจำเลยมีเจตนากระ อนาจารผู้เสียหายน่าเชื่อว่าจำเลยย่อมต้องเลือกกระทำอนาจารผู้เสียหายในช่วงเวลาที่ นางสาว พอพานและนายทอทงไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ ยิ่งกว่า จะกระทำในขณะที่นางสาวพอพานและนายทอทงอยู่ในห้องด้วยซึ่งเสี่ยงต่อการถูกพบเห็นการกระทำความผิดได้โดยง่ายเช่นนี้ ยิ่งไปกว่านั้นนางสาวพอพานทราบจากผู้เสียหายว่าจำเลยได้กระทำอนาจารผู้เสียหาย นางสาวพอพานควรต้องรีบแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนและนำผู้เสียหายไปให้ ปากคำต่อพนักงานสอบสวนเพื่อที่เจ้าพนักงานตำรวจจะได้ติดตามจับกุมจำเลยมาดำเนินคดีในทันที แต่นางสาวพอพานหากระทำเช่นนั้นไม่ โดยเพิ่งไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากทราบเรื่องจากผู้เสียหายแล้วเป็นเวลากว่าหนึ่งเดือน แม้นางสาวพอพานอ้างว่าเหตุที่แจ้งความร้องทุกข์ล่าช้าเพราะไม่แน่ใจว่าเรื่องที่ผู้เสียหายเล่าเป็นความจริงหรือไม่ อยากพูดคุยกับจำเลยก่อน ก็เป็นการกล่าวอ้างลอยๆของนางสาวพอพาน ทั้งยังแสดงให้เห็นว่านางสาวพอพานเองก็ยังมีความลังเล ไม่เชื่อเรื่องที่ผู้เสียหายกล่าวหาว่าจำเลยกระทำอนาจารผู้เสียหายอีกด้วย ดังนี้ตามพฤติการแห่งคดี ที่โจทก์นำสืบมายังมีข้อพิรุธอยู่หลายประการ ประกอบกับจำเลยปฏิเสธตลอดมาทั้งชั้นสอบสวน ว่าไม่ได้กระทำความผิด พยานหลักฐานของโจทก์ยังมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยกระทำอนาจารผู้เสียหาย ตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สองสองเจ็ด วรรคสอง และเมื่อฟังไม่ได้ว่า จำเลยกระทำความผิด อาญาตามฟ้อง จำเลยจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ร้อง แม้จำเลยไม่ได้ฎีกาในคดีส่วนแพ่ง มาด้วยศาลฎีกาก็มีอำนาจหยิบยกคดีส่วนแพ่งขึ้นวินิจฉัยให้เป็นผลตาม คดีอาญาได้ เพราะ เป็นข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งเก้าห้า วรรคสอง ประกอบมาตรา สองสองห้า ที่ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของจำเลยฟังขึ้นพิพากษากลับให้ยกฟ้องและยกคำร้องขอให้ ใช้ค่าสินไหมทดแทนของผู้ร้อง จบคดี ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ของคดีความผิดฐานอนาจารแต่ในมุมมองของศาลนั้น ยกฟ้องเนื่องจากพยานหลักฐานของโจทก์นั้นยังมีข้อสงสัยอยู่ จึงต้องยกประโยชน์ให้แก่จำเลยครับ โอเคครับผมขออนุญาตพอแค่นี้ครับกับเปิดคำพิพากษา คดีอนาจารที่ศาลยกฟ้อง อ่าก็เดี๋ยวรอติดตาม ครั้งต่อหน้าว่าผมจะเอาคำพิพากษาใดมาเล่าอีกนะครับผมทนายกฤษณ์ก็ขอขอบคุณผู้ฟังครับผมครับสวัสดีครับ
I'm feeling high.